สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Kingsman โคตรพิทักษ์บ่มพยัคฆ์เป็นหนังในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ในตะวันออกกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สายลับสี่คนได้บุกไปจับกุมตัวผู้ก่อการร้าย แต่มันก็ได้ระเบิดตัวเองจนสายลับคนหนึ่งต้องสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือทุกคนในทีม ซึ่งเขาก็คือพ่อของพระเอกนั่นเอง กาลาฮัตคือหนึ่งในผู้รอดชีวิต จึงเดินทางมาขอโทษแม่ของพระเอก และมอบเหรียญตราซึ่งมีเบอร์โทรอยู่ด้านหลัง เพียงแค่บอกปลายสายว่าแบบออกฟอร์ดไม่ใช่แบบโบรก คุณจะได้รับความช่วยเหลือในทันที แต่แม่ของพระเอกก็ไม่ยอมรับ กาลาฮัตจึงเอาไปให้กับหนูน้อยคนนี้ ซึ่งก็คือเอ็กซี่พระเอกของเราในวัยเด็กนั่นเอง สิบเจ็ด ปีผ่านไป ศาสตราจารย์อาโนได้ถูกลักพาตัว และได้รับการช่วยเหลือจากสายลับของ Kingsman แลนสล็อตก็จัดการกับคนร้ายทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว แต่ก็ต้องพลาดท่าให้กับผู้สาวขาเหล็ก กาเซล ที่เป็นลูกน้องของตะลุงวาเลนไทน์ คนที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวในครั้งนี้ ต่อมาก็ได้มีการประชุมของเหล่า Kingsman เพื่อไว้อาลัยให้กับแลนสล็อต ตะลุงอาเธอร์ก็บอกว่าเราจะมีการคัดเลือกแลนสล็อตคนใหม่ คือแลนสล็อตเนี่ยเป็นเหมือนตำแหน่งหรือ codename ของสายลับนะครับ เหมือนกับรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด อะไรประมาณนี้ อาเธอร์ก็ให้ทุกคนเสนอรายชื่อและรายงานตัวในวันรุ่งขึ้น จากนั้นเมอร์ลินก็เข้ามาและอธิบายว่าก่อนตายแลนสล็อตกำลังสืบสวนเรื่องกลุ่มทหารรับจ้างที่กำลังทดลองอาวุธชีวภาพในหลายประเทศ สารสังเคราะห์ได้ทำให้เกิดภาพหลอน เกิดอาการคลุ้มคลั่ง กินพวกเดียวกัน ฆ่ากันตายเป็นเบือ แลนสล็อตตามรอยพวกมันไป และข้อความสุดท้ายที่เขาส่งมาก็คือ ศาสตราจารย์อาโนถูกลักพาตัว แต่เรายังพบเขาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเมื่อเช้านี้อยู่เลย การาฮัตจึงรับช่วงต่อภารกิจเพื่อสืบหาความเป็นจริง ตัดภาพมาที่เอ็กซี่เวลาผ่านไป สิบเจ็ด ปี เขาอาศัยอยู่กับแม่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ และแม่ก็มีสามีใหม่ที่เป็นหัวหน้าพวกนักเลงที่ชอบทำตัวถ่อยใส่เอ็กซี่กับแม่ตลอดเวลา เอ็กซี่ก็ไม่ชอบเอามากๆเลยครับ วันนี้เขาขโมยรถลูกน้องของมัน แล้วเอาไปขับเล่นเพื่อระบายอารมณ์ แต่ก็โดนตำรวจไล่ตาม แล้วเขาก็ชนรถตำรวจและให้เพื่อนๆหนีไป ไม่นานก็ถูกตำรวจจับได้ ก่อนที่เอ็กซี่จะติดคุก เขาก็หยิบเหรียญตราออกมา และโทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านหลัง พร้อมกับบอกโค้ดลับ สักพักหนึ่งเขาก็ได้รับการปล่อยตัวเฉยเลย แล้วเอ็กซี่ก็ได้เจอกับการาฮัต การาฮัตกับเอ็กซี่ก็ได้มาพูดคุยกันที่บาร์แห่งหนึ่ง เราจึงรู้ว่าจริงๆแล้วเอ็กซี่มี ไอ คิว ที่สูงปรี๊ด มีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม ได้รับเหรียญทองยิมนาสติกภูมิภาค และเคยลาออกจากกองทัพเรือ เพราะแม่ของเขาไม่อยากให้เขาต้องตายเหมือนกับพ่อ หลังจากที่พ่อของเขาตายทุกอย่างกลับตาลปัตร ทั้งยาทั้งลักเล็กขโมยน้อย ไม่เคยมีงานทำ แต่เอ็กซี่ก็บอกว่าเขาไม่มีทางเลือก ระหว่างที่คุยกันพวกนักเลงก็จะเข้ามาเอาเรื่องเอ็กซี่ พวกมันบอกให้กาลาฮัตหลบไป แถมยังบอกว่าให้ไปหาหนุ่มๆคู่ขาคนใหม่ที่ถนนถัดไป กาลฮัตก็จัดสิครับรออะไรพริบตาเดียวพวกนักเลงลงไปนอนกองกันหมดเลยครับเจ้าของร้านที่กำลังจะโทรหาตำรวจก็โดนปืนลบความจำไปด้วยเช่นกันแต่เอ็กซี่ก็ขอกาลฮัตไว้ว่าอย่าลบความทรงจำของเขาเขาจะไม่บอกใครเด็ดขาดกาลฮัตก็เลยลองใจเขาดูเมื่อเอ็กซี่กลับมาถึงบ้านพ่อเลี้ยงก็จัดชุดใหญ่ให้เอ็กซี่ทันทีโดนสน่วมเลยครับมันอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายลูกน้องของมันแต่เอ็กซี่ก็ไม่ยอมปริปากแม้แต่คำเดียว กาลฮัตที่ติดเครื่องดักฟังเอาไว้เมื่อรู้ว่าเอ็กซี่รักษาคำพูดจึงบอกให้เขามาที่ร้านตัดเสื้อและมาเป็นผู้ร่วมทดสอบการเป็น Kingsman มันไม่ใช่แค่ช่างตัดเสื้อแต่เป็นสายลับ Kingsman หน่วยข่าวกรองลับระดับชาติที่ไร้สังกัดปฏิบัติการด้วยความสุขุมรอบคอบอยู่เหนือการเมืองและอำนาจรัฐชุดสูทคือเกราะสมัยใหม่และสายลับ Kingsman คืออัศวินในยุคใหม่เอ็กซี่ก็ตอบรับในทันทีแล้วเอ็กซี่ก็ได้เจอกับเมอร์ลินและได้รู้ว่าการจะได้เป็น Kingsman นั้นจะต้องผ่านการทดสอบและยังมีอีกหลายคนที่ได้รับการทาบทามเช่นกันแต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับตำแหน่งนี้ไปเมื่อเมอร์ลินพูดจบร็อกซี่นางเอกของเราก็เข้ามาทักทายพวกลูกคนรวยก็เข้ามาเยาะเย้ยถากถางเอ็กซี่แต่ร็อกซี่ก็บอกว่าอย่าไปสนใจพวกกวนประสาทในคืนนั้นการทดสอบก็เริ่มขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเมอร์ลินปล่อยน้ำเข้ามาจนเต็มห้องนอนชาลีกับร็อกซี่บอกทุกคนให้ไปที่โถส้วมและใช้ข้องอเราจะได้มีอากาศหายใจแต่เอ็กซี่ก็สังเกตเห็นกระจกสองด้านจึงต่อยมันจนแตกทำให้ออกมาจากห้องได้แต่เมอร์ลินก็บอกว่าพวกนายยังขาดทีมเวิร์กเพราะมีเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งคนที่จมน้ำตายตัดภาพมาที่การหัดเข้ามาดักรอศาสตราจารย์อาโนที่มหาวิทยาลัยแต่เมื่อพยายามถามถึงเหตุการณ์ที่แลนสล็อตตายหัวของศาสตราจารย์ก็กลับระเบิดซะงั้นการหัดก็ได้รับบาดเจ็บและรีบหนีออกมาจากที่นั่นทันที ทางด้านสถานที่ฝึกเมอร์ลินได้ให้ทุกคนเลือกหมาคู่ใจเอ็กซี่ก็เลือกหมาน้อยเพราะเข้าใจว่ามันคือบูลด็อกแต่มันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วเอ็กซี่ก็ได้รับการฝึกต่างๆมากมายที่จำเป็นต่อการเป็น Kingsman ฝั่งวาเลนไทน์ก็ได้นัดทานข้าวกับเจ้าหญิงสแกนดิเนเวียและนายกรัฐมนตรีและได้พูดคุยกันถึงแผนการของวาเลนไทน์เจ้าหญิงที่ไม่เห็นด้วยจึงถูกจับตัวไปคุมขังเอาไว้ส่วนนายกที่เห็นด้วยก็ได้รับการฝังชิปบางอย่างไว้ที่ต้นคอเพื่อยืนยันว่าเป็นพวกเดียวกันทางด้านการหัตก็ฟื้นจากอาการบาดเจ็บและรู้ว่าเอ็กซี่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายเมอร์ลินก็บอกพวกเขาว่าสาเหตุที่หัวของศาสตราจารย์ระเบิดน่าจะมาจากสิ่งที่ถูกฝังอยู่บริเวณต้นคอเมื่อตามหาต้นตอของสัญญาณมันมาจากบริษัทของวาเลนไทน์นั่นเองเมื่อเปิดข่าวดูก็พบว่าวาเลนไทน์กำลังทำการแจกซิมการ์ดฟรีให้กับทุกคนบนโลกโทรฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีและตลอดไปการหัตก็พบว่าผู้ช่วยของวาเลนไทน์ก็มีรอยแผลการฝังบางอย่างที่ต้นคอเหมือนกันจึงต้องการไปหาวาเลนไทน์เพื่อสืบหาข้อเท็จจริงส่วนการทดสอบถัดมาของพระเอกก็คือการกระโดดจากเครื่องบินและลงให้ตรงเป้าหมายแต่แล้วเมอร์ลินก็แจ้งว่าหนึ่งในพวกเขาจะไม่มีร่มชูชีพ Kingsman จะต้องแก้สถานการณ์นี้ให้ได้ แต่ละคนก็ทยอยดึงร่มชูชีพของตัวเอง จนเหลือแค่พระเอกและล็อกซี่ ก็หมายความว่าหนึ่งในสองคนนี้จะไม่มีร่มชูชีพ ทั้งคู่เลยกอดกันไว้ พระเอกก็ดึงร่มของล็อกซี่ และร่มก็กางออก ก็เท่ากับว่าพระเอกของเราเป็นคนเดียวที่ไม่มีร่มชูชีพ แล้วทั้งคู่ก็ลงสู่เป้าหมายได้สำเร็จ เมอร์ลินก็บอกผลการทดสอบ ตอนนี้เหลือแค่เอ็กซี่ ร็อกซี่ และชาลีเท่านั้น แต่เอ็กซี่ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นเขาที่ไม่มีร่มอยู่คนเดียว เมอร์ลินก็ตอบว่านายต้องตัดความอาฆาตทิ้งไป แล้วก็ตุกร่มของเอ็กซี่ ปรากฏว่าเอ็กซี่ก็มีร่มเหมือนกันครับ ทั้งหมดโดนหลอกเพื่อทดสอบ ด้านหนึ่งวาเลนไทน์ก็ได้เริ่มแจกซิมการ์ดไปทั่วโลก และมีคนดัง และผู้มีอำนาจมีอิทธิพลหายตัวไปเพิ่มขึ้นทุกๆวันเช่นกัน ภารกิจต่อไปของเอ็กซี่ก็ได้เริ่มขึ้นที่ผับแห่งหนึ่ง แต่ก็ถูกดันหลังเช่นเคย แต่ละคนถูกมัดไว้ติดกับรางรถไฟเพื่อให้รถไฟทับตาย และจะได้รับการปล่อยตัวถ้ายอมให้ข้อมูลเรื่อง Kingsman พระเอกกับนางเอกก็ผ่านการทดสอบ เพราะไม่ยอมเปิดเผยความลับ แต่ชาลีที่ขี้ขลาดก็เลยสอบตกไปครับ ภารกิจสุดท้ายพระเอกกับนางเอกต้องอยู่คนละห้อง และต้องยิงหมาของตัวเองทิ้ง เอ็กซีไม่ยอมยิง เขาจึงสอบตก ร็อกซี่ที่ใจเด็ดกว่าจึงได้รับหน้าที่เป็นแลนสล็อตคนต่อไป หลังจากนั้นการาฮัตก็เฉลยให้เอ็กซี่รู้ว่าปืนนั้นไม่มีลูกกระสุน และเพื่อนที่จมน้ำตายไม่ได้ตายจริงๆ ทั้งหมดเป็นแผนการในการทดสอบ แล้วก็ให้เอ็กซี่รออยู่ที่นี่ หลังจากนั้นการาฮัตก็ได้ตามเบาะแสไปที่โบสถ์ วาเลนไทน์ก็เปิดสัญญาณเพื่อเชื่อมต่อซิมการ์ด ทำให้ผู้คนที่อยู่ในโบสถ์คลุ้มคลั่งและฆ่ากันเอง การาฮัตก็โดนไปด้วย เขาจึงฆ่าทุกคนจนหมด เมื่อได้สติคืนมา เขาก็ออกมาจากที่นั่น แต่ตาลุงวาเลนไทน์ก็มาดักรอเขาอยู่ และยิงการาฮัตเข้าไปที่หัวจนแน่นิ่งไป เอ็กซีที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงรีบมาหาลุงอาเธอร์ แต่เอ็กซีก็สังเกตเห็นว่าตาลุงอาเธอร์ก็มีชิปฝังอยู่ที่ต้นคอเช่นกัน พระเอกของเราจึงแอบสับเปลี่ยนแก้วเหล้าที่มียาพิษ ตาลุงอาเธอร์ก็ตายด้วยพิษของตัวเอง ส่วนวาเลนไทน์ก็เริ่มนับถอยหลัง เขาจะส่งสัญญาณไปยังซิมการ์ดและให้คนบนโลกเห็นค่ากันเอง ส่วนคนที่ฝังชิปเอาไว้ที่ต้นคอจะไม่ได้รับผลและได้รับเชิญให้มางานปาร์ตี้ที่ฐานลับ ตอนนี้เอ็กซีก็ต้องร่วมทีมกับร็อกซี่และเมอร์ลิน พวกเขาให้ร็อกซี่ขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศเพื่อทำลายดาวเทียม ขัดขวางการส่งสัญญาณ ส่วนเอ็กซีต้องใช้บัตรเชิญของตาลุงอาเธอร์ที่ซีม่องไปแล้ว เพื่อเข้าไปในงานและหาแล็ปท็อปเพื่อเชื่อมเมอร์ลินให้เข้าสู่ระบบออนไลน์ เมื่อร็อกซี่ยิงดาวเทียมสำเร็จและเอ็กซี่ก็เชื่อมต่อแล็ปท็อปได้ และกำลังจะออกจากที่นั่น ชาลีที่ไม่ผ่านการทดสอบของ Kingsman ก็ได้รับบัตรเชิญเช่นกัน เขาเปิดเผยตัวตนของเอ็กซี่ทำให้ต้องรีบเผ่นหนีออกมา โดยมีกองกำลังของตาลุงวาเลนไทน์ตามฆ่าเขามาติดๆ กว่าจะออกมาได้ก็แทบแย่แล้วครับ แต่เมอร์ลินก็ยังบอกให้เขากลับเข้าไปข้างในอีก เพราะแฮกระบบผ่าน biometric ไม่ได้ ต้องเข้าไปเอามือของวาเลนไทน์ออกจากเครื่องสแกนด้วยตัวเอง ด้านวาเลนไทน์กำลังใช้ดาวเทียมของคนอื่น เพื่อกลับมาออนไลน์อีกครั้ง เอ็กซี่จึงมีเวลาไม่มากนักกองกำลังของตะลุงวาเลนไทน์ก็เข้ามาจากทุกทิศทุกทางจนเขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ก่อนที่จะโดนรุมกินโต๊ะเอ็กซี่ก็คิดขึ้นได้ว่ากองกำลังของวาเลนไทน์ก็ฝังชิปไว้ที่ต้นคอเช่นกันจึงให้เมอร์ลินแฮกเข้าไปในระบบชิปเพื่อเปิดระบบทุกคนก็หัวกระจุยกันหมดเลยครับรวมถึงพวกที่เห็นแก่ตัวยอมร่วมมือกับตาลุงวาเลนไทน์ด้วยและเอ็กซี่ก็ได้รู้อีกว่าเจ้าหญิงได้ถูกลักพาตัวและถูกคุมขังอยู่หลังประตูบานนี้นี่เองเจ้าหญิงก็ขอให้เอ็กซี่ช่วยเหลือเอ็กซี่ก็บอกว่าถ้าเขาสามารถช่วยเจ้าหญิงได้เขาจะขอจุมพิตเจ้าหญิงสักครั้งหนึ่งได้ไหมเจ้าหญิงก็บอกว่าฉันให้ได้มากกว่าจูบอีกแต่แล้วระบบก็กลับมาออนไลน์สัญญาณเริ่มส่งไปทั่วโลกผู้คนเริ่มเข่นฆ่ากันเองเอ็กซี่จึงต้องไปกอบกู้โลกก่อนเขาไปที่ห้องควบคุมและต่อสู้กับผู้สาวขาเหล็กเอ็กซี่ก็ใช้ฤทธิ์มีดสั้นปลายรองเท้าบูทอาบยาพิษเชือกเข้าไปที่ผู้สาวขาเหล็กจนสิ้นใจแล้วเอ็กซี่ก็ใช้ขาเหล็กเขวี้ยงไปที่วาเลนไทน์ปักคาอกของตะลุงดับดิ้นไปอีกคนทุกอย่างก็กลับสู่ปกติเขากอบกู้ได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ตรงไปกอบกู้เจ้าหญิงพร้อมด้วยแชมเปญและแก้วอีกสองใบภารกิจเสร็จสิ้นปิดหน้าจอ แต่เดี๋ยวก่อนในเวลาถัดมาเอ็กซี่ก็มารับแม่ไปอยู่ด้วยแต่พ่อเลี้ยงนักเลงของเขาก็ห้ามไว้และทำตัวถ่อยใส่เอ็กซี่อีกเอ็กซี่ก็จัดสิครับรออะไรแล้วหนังก็จบลงเท่านี้แล้วครับและถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับจะเลือกรองเท้าแบบไหนแบบออกฟอร์ดหรือแบบโบลกหรือจะเป็นขาเหล็กแบบกาเซลคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากแนะนำติชมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ